แต่ผมอายุ ยี่สิบเจ็ด ว่าผมยึดถือการเมืองในระบบพรรคการเมือง ชีวิตนี้ผมจะมีพรรคการเมืองเดียว
อภิสิทธิ์ คัมแบ็กบ้านเก่าคืนตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อ้อนลูกพรรคใจไม่เคยไปไหนเลย สมาชิกชูป้ายดันนายกคนต่อไป การหวนคืนพรรคในรอบเกือบสองปีหลังจากอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเจ็ด และอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ลาออกไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการกลับมาท่ามกลางการต้อนรับของแกนนำพรรคทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ค่ะ เข้าร่วมกันพร้อมหน้าในการประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารชุดใหม่ซึ่งในโหวตหัวหน้าพรรคก็ยังเทใจลงมติเลือกอภิสิทธิ์กลับมานั่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งอย่างเป็นเอกฉันท์ เก้าสิบหกจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ได้คืนตำแหน่งผู้นำพรรคค่ะและเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่มาปฏิบัติแต่ละหน้าที่ต่อไปการหนุนของสมาชิกพรรคก็เพราะยังเชื่อมั่นค่ะว่าผู้นำจะฟื้นความเชื่อมั่นของประชาชนได้ เพราะพรรคต้องเร่งสร้างสรรค์การเมืองใหม่ที่มีทั้งอุดมการณ์และนโยบายตอบโจทย์ประชาชน ซึ่งอภิสิทธิ์ก็มาพร้อมกับการเปิดตัวทีมรองหัวหน้าพรรคอีก แปด คน เพราะหากรัฐบาลยุบสภาภายใน สี่ เดือนพรรคก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้ง
ข้อความสัจจังเวอมตะวาจา คือคำตอบสำหรับยุคสมัยนี้อย่างแท้จริง แต่คนที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ ให้ทันสมัยจริงคือพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ และวันนี้ผมเชิญชวนคนทั้งประเทศครับ ที่เบื่อกับการเมืองที่ท่านเห็นมาเนี่ย มาร่วมกับเราเถอะ ไม่ง่ายหรอก แต่มาร่วมกับเราเถอะ เพราะ วันที่บรรพบุรุษที่ก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์มา ท่านอย่าลืมนะครับ วันนี้ผมว่าแทบไม่เหลือผู้ก่อตั้งอยู่เลย แต่ทำไมยังมีประชาธิปัตย์วันนี้